เข้าสู่บทที่สองนะครับ บทที่สองเราจะมาเข้าใจวิธีการให้เงินของ Shopee นะครับ Shopee จะให้เงินกับเราเนี่ยมาจากสองทาง ทางแรกคือ Extra Commission Extra Commission คืออะไร คือ Commission ที่ร้านค้าหรือผู้ขายนะครับ เป็นคนกำหนดให้เลยว่าถ้ามีคนช่วยขายจะให้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ นะครับ โดยร้านค้าสามารถกำหนดได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ขึ้นกับว่าร้านค้าจะให้เท่าไหร่ นะครับ ไม่ต้องตกใจครับ มีหลายๆร้านทำแบบนี้นะ เช่นบางแบรนด์นะครับ ต้องการให้คนโปรโมทเยอะๆ เพราะแบรนด์เพิ่งเริ่มต้นใหม่ บางทีให้ค่าคอม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะหาเจอไหม ไปหยิบมาแล้วขายได้ไหม นะครับ ทางที่สองคือเป็นตัวของ Shopee Commission ครับ คือ Shopee เป็นคนให้ โดย Shopee เป็นคนให้นี้ Shopee จะแบ่งให้มาสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้สูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นในบางกรณีคือบางแคมเปญพิเศษ นะครับ บางแคมเปญพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น ณ วันที่ผมสอนวันนี้เป็นของเดือนมกราคม นะครับ มกราคมนี้นะครับ มีแคมเปญสินค้าแฟชั่น Shopee สนับสนุนค่าคอมเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับ Shopee ให้ค่าคอมเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เช่นร้านค้าให้คอมมิชชั่นไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Shopee ให้อีก ห้าสิบ รวมเป็นขายของได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก ดังนั้นเราต้องคอยเข้าไปดูแคมเปญพิเศษต่างๆเป็นระยะระยะด้วยนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะมีบทสอนในการดูค่าคอมของแต่ละสินค้าและการคัดสินค้ามาทำนะครับ ทีนี้นั่นคือสองวิธีในการที่ Shopee ให้เงิน แต่เรามีรูปแบบในการหาเงินหรือรูปแบบการจ่ายเงินของ Shopee สามรูปแบบนะครับ ซึ่งหากเราเข้าใจทั้งสามรูปแบบนี้ เราจะวางแผนในการทำงานทำเงินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยครับ แล้วเราจะเห็นเลยนะครับว่าวิธีการหาเงินแบบวันละร้อย วันละพัน วันละห้าพัน วันละหมื่นบาท มันไม่ได้ยากเย็นนัก หากเราทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า direct link หรือเรียกว่าขายตรงสินค้า direct link คืออะไร สมมุติ ยกตัวอย่างผมเจอสินค้าตัวนี้มานะครับ เป็นเสื้อกีฬา Squid Game นะครับ เกมปลาหมึกที่กำลังโด่งดังณตอนนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ตอนนี้โปรโมชั่นเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท นะครับ ร้านค้าให้คอมมิชชั่นไว้ นะครับ จากผู้ขายให้ไว้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่จาก Shopee ให้ไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นแฟชั่น รวมคือถ้าเราขายจะได้ถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยไปทำโพสต์ไว้ เสื้อแก๊งเกมปลาหมึกไว้ใส่ไปเที่ยวร้านเหล้ากัน แล้วก็ใส่ลิงก์ Shopee ไว้ ใส่ลิงก์ Affiliate ของผมไว้ เมื่อมีคนคลิกลิงก์นี้ไป แล้วสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ตามลิงก์เลย ผมจะได้ค่าคอมเต็ม ค่าคอมเต็มคืออะไร ค่าคอมเต็มคือได้จากผู้ขาย สี่เปอร์เซ็นต์ เต็มๆ และได้จาก Shopee ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ ด้วย รวมเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ แบบที่สองนะครับ เรียกว่า direct shop direct shop คืออะไรนะครับ จากโพสต์เดิมครับ เสื้อแก๊งกินปลาหมึกใส่ลิงก์นี้ไว้ คลิกเข้าไปแล้วจะเจอสินค้า แต่ปรากฏว่าลูกค้าไม่ได้สั่งสินค้าตามลิงก์นั้น คือลูกค้าไม่ได้สั่งเสื้อยืด เสื้อยืด Squid Game ลูกค้าดันกดเข้าไปดูในร้านค้านั้นว่ามีอะไรขายบ้าง แล้วซื้อสินค้าอื่นที่อยู่ในร้านนั้น ย้ำนะครับ ซื้อสินค้าอื่นที่อยู่ในร้านนั้น ยกตัวอย่างเช่น ผมแชร์ตัวนี้ไว้ใช่ไหมเสื้อ Squid Game เขาดันไปซื้อเสื้อคลุม อ่าดันไปซื้อเสื้อเสื้อคลุมแบบนี้นะครับ ที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท เราก็ได้คอมมิชชั่นเหมือนกันนะครับ และได้เต็มด้วย ทีนี้ได้เต็มขึ้นอยู่กับว่าร้านค้านั้นให้คอมมิชชั่นไว้เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นว่าสมมติสินค้าตัวนี้ ร้านค้าไว้ให้ไว้ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน บวกกับเป็นแฟชั่น Shopee ให้ ห้าสิบ ผมก็จะได้เป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน คือได้ทั้งจาก Extracom และจาก Shopee ให้ด้วย ได้ทั้งคู่นะครับ ขอแค่เป็นลิงก์ที่เป็นร้านค้าเดียวกันนะ ไม่งงนะ แบบที่สาม เราจะเรียกว่า Cookie Link ครับ Cookie Link คืออะไร คือผมแชร์ลิงก์สินค้าตัวนี้เข้าไป ปรากฏว่าลูกค้าคลิกเข้าไปดูนะ คลิกเข้าไปดูแต่ไม่ซื้อ ไม่ซื้อสินค้าตัวนั้น และไม่ซื้อสินค้าในร้านนั้นด้วยนะครับ คือในสินค้าตัวนั้นก็ไม่ซื้อ ในร้านนั้นก็ไม่ซื้อ แต่เขาไปซื้ออย่างอื่นเลย อย่างอื่นเลยที่ไม่ใช่ร้านเดียวกัน ไม่ใช่สินค้าเดียวกัน อย่างอื่นเลยนะครับ เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเช่นเดียวกัน แต่จะได้น้อยลง คือได้เฉพาะจาก Shopee เท่านั้น ก็คือไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้จาก Shopee เท่านั้น และไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อให้เป็นแคมเปญพิเศษเช่นแฟชั่น ก็ได้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งรู้สึกว่า โอ้ แบบนี้ถ้าคนคลิกไปแล้วคนไม่ซื้อ แล้วไปซื้ออย่างอื่นแทนได้ สองเปอร์เซ็นต์ น้อยจัง ทุกการคลิกมันมีพลังพิเศษอยู่หนึ่งอย่างครับ ผมเรียกว่าพลังพิเศษเลยนะ ที่สามารถ scale up ให้ยอดคอมมิชชั่นเราสูงขึ้นมากๆได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าคุกกี้ ทุกการคลิกลิงก์ของเราจะมีการติดสิ่งที่เรียกว่าคุกกี้ไว้อยู่เสมอนะครับ ซึ่งคุกกี้มีพลังพิเศษคือคุกกี้เป็นสิ่งที่จะตามติดชีวิตคนคนนั้นไปเจ็ดวัน ไปเจ็ดวันนะ ดังนั้นใครก็ตามที่คลิกลิงก์ของเราไป หลังจากนั้นเจ็ดวัน คนที่คลิกลิงก์ของเราไปสั่งซื้ออะไร เราจะได้คอมมิชชั่นจากสินค้านั้นทุกสินค้านะครับ ย้ำเลยนะครับ ในช่วงเจ็ดวันนั้น เราจะได้คอมมิชชั่นจากสินค้าทุกสินค้าที่คนคนนั้นซื้อ จนกว่าจะครบเจ็ดวัน หรือจนกว่าคนคนนั้นจะไปคลิกลิงก์คุกกี้คนอื่นแทนนะ นะครับ ยกตัวอย่างให้ดู เช่น คนคนนี้มาคลิกลิงก์สินค้าที่เราโพสต์ไว้ ถ้าซื้อตรงสินค้าหรือตรงร้าน ตรงร้านค้าได้คอมมิชชั่นเต็ม ก็จะได้เงินเยอะ ถ้าซื้อไม่ตามไม่ตรงก็จะได้คอมมิชชั่นแค่ สองเปอร์เซ็นต์ จาก Shopee นะครับ ทีนี้หลังจากนั้น เจ็ด วัน ไม่ว่าเขาจะซื้ออะไร เราจะได้คอมมิชชั่นจากเขาทั้งหมด ทำให้เราสามารถได้เงินจากเขาเยอะขึ้นเรื่อยๆ แค่คนคนหนึ่งคลิกลิงก์เรา เราก็ได้เงินจากเขา มีโอกาสได้เงินจากคนคนนั้นเยอะมากแล้ว ยกตัวอย่างเช่น นาย A ครับ นาย A คลิกลิงก์เครื่องฟอกอากาศที่ผมแชร์ลิงก์ไว้ มีได้ค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ และนาย A ตัดสินใจซื้อเครื่องฟอกอากาศนั้นด้วย คือซื้อด้วยนะครับ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมจะได้คอมมิชชั่น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากนั้นอีก สี่ วันต่อมา นาย A รู้สึกว่า เอ้ย ซื้อเครื่องฟอกแล้วงั้นซื้อไส้กรองด้วยเลยละกัน ก็เลยเข้าไปเลือกซื้อไส้กรองเครื่องฟอกอากาศในร้านค้าเดียวกัน ไส้กรองราคา สามร้อย บาท มีค่าคอมมิชชั่นให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้คอมมิชชั่นมาเป็น สามสิบ บาท วันถัดไป นาย A ไปซื้อกระเป๋าให้ภรรยาราคา ห้าร้อย บาท นะครับ เนื่องจากเป็นคนละร้าน เป็นคนละสินค้าแล้ว เราจะได้คอมมิชชั่นจาก Shopee เท่านั้นคือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระเป๋าราคา ห้าร้อย ได้คอมมิชชั่นมา สิบ บาท รวม ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากนาย A สองร้อยสามสิบเก้า บาท ในช่วง เจ็ด วันนั้น นะครับ ขอแค่นาย A คลิกลิงก์ผมครั้งเดียว และซื้อสินค้า ผมได้คอมมิชชั่นจากเขาละ นะครับ นี่คือตัวอย่างให้เห็นภาพเข้าใจง่าย ทีนี้เป้าหมายครับในการทำของเรา เป้าหมายคือการทำให้คนคลิกลิงก์เราให้เยอะที่สุด ให้ได้ก่อนในช่วงแรก หลังจากนั้นหน้าที่เราคือการปรับสินค้า ปรับการเสนอ ให้คนซื้อสินค้าตรงตรงสินค้า และตรงร้านให้มากที่สุด เพื่อเราได้คอมมิชชั่นมากขึ้น แต่เอาจริงๆ แค่คนคลิกลิงก์แล้วได้คุกกี้เยอะๆ ก็ทำเงินได้มากแล้ว ยกตัวอย่างนะครับ เช่น มีคนคลิกลิงก์หนึ่งคน คนคนนั้นซื้อของอะไรก็ได้เลย ราคาหนึ่งร้อยบาท ไม่ใช่ของตามลิงก์ของเรา เราได้ค่าคอม สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มาสองบาทแล้วใช่ไหม สมมุติถ้าเราทำให้วันนั้นมีคนคลิกลิงก์เราสิบคน สิบคนนั้นซื้อของคนละร้อย เราก็ได้เป็นค่าคอมยี่สิบบาทแล้ว ถ้าเราทำให้คนคลิกลิงก์ได้ร้อยคน คนซื้อของคนละร้อยได้ค่าคอม สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สองร้อยบาทแล้ว หรือถ้าเราทำให้คนคลิกลิงก์ได้พันคน พันคนนั้นซื้อของคนละร้อยได้ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สองพัน บาทแล้วนะครับ แล้วทีนี้สมมติเราเก็บคุกกี้ด้วย เก็บคุกกี้ในช่วงเจ็ดวัน เจ็ดวันนั้นเขาเอาให้ต่ำๆเลย คนแต่ละคน คนคลิกลิงก์หนึ่งคน ซื้อของคนละร้อย ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ได้สองบาท ในช่วงเจ็ดวันนั้นเขาซื้อของชิ้นละร้อยสามครั้ง เจ็ดวันนั้นซื้อของชิ้นละร้อยสามครั้ง จากสองบาทเราได้หกบาทแล้ว แล้วถ้ามีคนคลิกลิงก์เก็บคุกกี้ได้สิบคน เราได้เป็นหกสิบบาทในช่วงเจ็ดวัน ถ้ามีคนคลิกลิงก์เก็บคุกกี้ได้ร้อยคน เราได้เป็นหกร้อยบาทในช่วงเจ็ดวัน และถ้ามีคนคลิกลิงก์ถึง หนึ่งพัน คน เราจะได้ หกพัน บาทในช่วงเจ็ดวัน นะครับ นี่คือตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ แบบเข้าใจง่าย ๆเลยนะครับ ดังนั้นหน้าที่เราเป้าหมายแรกคือการทำให้เกิดการคลิกลิงก์ให้เยอะที่สุดให้ได้ก่อน เมื่อมีคนคลิกลิงก์เยอะๆแล้วหน้าที่ต่อมาคือการปรับการเลือกสินค้าหรือการพัฒนาแคปชั่นคอนเทนต์ของเรา ให้คนซื้อตรงสินค้าหรือตรงร้านให้มากที่สุด ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีบทเรียนสอนในบทถัดไปนะครับนะครับ ดังนั้นหน้าที่เราคือการทำให้คนคลิกลิงก์เราเยอะๆ สะสมฐานคุกกี้ไปเรื่อยๆ ยอดเราจะเติบโตแบบไม่รู้จบครับ